สวัสดีค่ะได้เวลาของรายการข่าวการศึกษาในเวลา สิบสามนาฬิกานะคะคุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับในช่วงบ่ายวันนี้นะคะเราจะเริ่มต้นกันที่กคศค่ะเตรียมใช้ประมวลจริยธรรมข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาให้ครอบคลุมถึงคณะกรรมการค่ะ นางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้กล่าวว่าตามที่คณะกรรมการมาตรฐานทางจริยธรรมหรือกมจ.ได้กำหนดแนวทางการนำประมวลจริยธรรมไปใช้บังคับให้ครอบคลุมไปถึงคณะกรรมการและคณะรัฐมนตรีโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้รับทราบการจัดทำประมวลจริยธรรมสำหรับเจ้าหน้าที่ของรัฐให้ครอบคลุมไปถึงคณะกรรมการดังนั้นเพื่อให้สอดคล้องตามเจตนารมณ์ของพระราชบัญญัติมาตรฐานทางจริยธรรมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และมติคณะรัฐมนตรีในคราวประชุมครั้งดังกล่าวกคศในฐานะองค์กรกลางบริหารงานบุคคลของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาผู้จัดทำประมวลจริยธรรมข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจึงต้องมีแนวทางปฏิบัติในการนำประมวลจริยธรรมไปใช้บังคับให้ครอบคลุมถึงคณะกรรมการที่เกี่ยวข้องกับองค์กรกลางบริหารงานบุคคลของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตลอดจนคณะกรรมการที่กฎหมายกำหนด โดยสรุปสาระสำคัญของแนวปฏิบัติดังกล่าวดังนี้ค่ะ หนึ่ง ให้ใช้บังคับครอบคลุมถึงคณะกรรมการซึ่งใช้อำนาจหรือได้รับมอบหมายให้ใช้อำนาจทางการปกครองของรัฐในการดำเนินการอย่างหนึ่งอย่างใดตามกฎหมาย สอง กรรมการต้องยึดถือปฏิบัติตามประมวลจริยธรรมสำหรับเจ้าหน้าที่ของรัฐของหน่วยงานที่ตนเองสังกัดด้วยในกรณีที่กรรมการกำหนดในลักษณะที่เป็นชื่อตำแหน่งผู้แทนของตำแหน่งผู้แทนของหน่วยงานของรัฐและผู้แทนของคณะกรรมการให้ยึดถือและปฏิบัติตามประมวลจริยธรรมสำหรับเจ้าหน้าที่ของรัฐของหน่วยงานที่ตนเองสังกัดเป็นพื้นฐานรวมทั้งต้องปฏิบัติตามประมวลจริยธรรมของเจ้าหน้าที่ของรัฐประเภทนั้นๆที่คณะกรรมการต้องถือปฏิบัติเพิ่มเติมด้วย สาม มาตรการในกรณีที่กรรมการมีพฤติกรรมที่เป็นการฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมหรือไม่ปฏิบัติตามประมวลจริยธรรมกรณีที่มีบทลงโทษผู้พิจารณาดำเนินการตามกระบวนการรักษาจริยธรรมให้คณะกรรมการที่มอบหมายเป็นผู้แทนเป็นผู้พิจารณาตามกระบวนการรักษาจริยธรรมและกฎหมายที่เกี่ยวข้อง สี่ ให้นำประมวลจริยธรรมสำหรับเจ้าหน้าที่ของรัฐไปใช้บังคับกับบุคคลหรือกลุ่มบุคคลที่หน่วยงานของรัฐว่าจ้างมาเพื่อปฏิบัติงาน ทั้งในกรณีของการจ้างบุคคลเพื่อเป็นที่ปรึกษาหรือผู้เชี่ยวชาญหรือผู้ปฏิบัติงานในสาขาวิชาที่มีลักษณะเฉพาะรวมไปถึงการจ้างบุคคลเพื่อปฏิบัติหน้าที่ตามภารกิจของหน่วยงานหรือเป็นการจ้างเพื่อปฏิบัติงานสำคัญที่ส่งผลกระทบต่อการบริหารราชการแผ่นดินหรือการตัดสินใจเชิงนโยบายของรัฐบาลหรือการบริหารงานขององค์กรรวมไปถึงมีผลกระทบต่อภาคส่วนต่างๆการเชิญบุคคลหรือคณะบุคคลเพื่อเป็นที่ปรึกษาของหน่วยงานในภารกิจสำคัญดังกล่าวด้วย ทั้งนี้โดยให้นำการประพฤติปฏิบัติตนตามประมวลจริยธรรมหรือข้อกำหนดจริยธรรมของหน่วยงานของรัฐไปกำหนดไว้ในข้อตกลงการจ้างหรือสัญญาจ้างด้วย ห้า ให้มีการปฐมนิเทศหรือจัดทำหลักสูตรฝึกอบรมเกี่ยวกับประมวลจริยธรรมเพื่อเป็นการสร้างความรู้ความเข้าใจตลอดจนสร้างการตระหนักรู้ให้แก่คณะกรรมการเพื่อเป็นการส่งเสริมและป้องกันไม่ให้เกิดพฤติกรรมที่เป็นการฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมหรือไม่ปฏิบัติตามประมวลจริยธรรมค่ะ
ประมวลกฎหมายจริยธรรมนะคะซึ่งก็มีเป็นนโยบายของท่านนายกของรัฐมนตรีรัฐบาลอยู่แล้วในเรื่องของประมวลกฎหมายจริยธรรมในทุกองค์กร
ใช่ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยในบอร์ดเองก็นำเรื่องนี้เข้ามาเพื่อที่จะพิจารณาให้ครอบคลุมถึงคณะกรรมการด้วย คือในในระบบข้าราชการและบุคลากรมีอยู่แล้ว แต่ตอนนี้ก็ต้องการให้ออกมาครอบคลุมถึง กรรมการต่างๆ เพราะว่าหน่วยงานกระทรวงเราก็จะมีหน่วยงานที่เป็นคณะกรรมการที่มีอยู่จำนวนเยอะเนาะเพราะในทั้งส่วนภูมิภาค
ครับผม
แล้วก็ในส่วนกลางก็ต้องการให้เรื่องความจริยธรรมเนี่ยให้เข้มข้นขึ้น แล้วก็ให้สามารถปฏิบัติได้ แล้วก็ลงสู่หน่วยงานที่ที่ที่นอกเหนือจากราชการก็จะเป็นคณะกรรมการด้วยค่ะนั่นนิดนึงเนาะ